กราบสวัสดีครับชาว YouTube ทั้งหลายนะครับผมวันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel จะมาพูดถึงธนบัตรแบบ สิบสี่ ชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทรัชกาลที่ เก้า นะครับผมปีพศ สองห้าสามเจ็ด นะฮะ มีราคาใบละ หนึ่งแสน บาทจริงไหมนะครับผม ไปหาความจริงได้ที่ช่อง YouTube มือใหม่ขายเหรียญ channel นะครับไปกันเลยครับไป ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel และนิดบันเทิงจิต channel แล้วก็มีหลาย channel มากนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะขอบคุณอย่างสูงนะครับใครที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะขอบคุณมากเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับสำหรับคลิปคลิปวิดีโอยาวผมไม่ได้ทำมาประมาณสี่เดือนแล้วนะฮะผมไปทำอีกช่องหนึ่งนะครับผมก็ มันจะเป็นอ่าก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นช่องหลักผมยังไม่ได้ทำนะฮะโอเคนะครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไม่ต้องพูดมากนะครับผม อ่าก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปยาวให้นะฮะทุกคนนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel นะครับจะมารีวิวธนบัตรแบบสิบสี่นะฮะชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้านะฮะ ส่วนด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ใบนี้นะครับผมธนบัตรแบบนี้แบงค์ร้อยแบบนี้มีราคา หนึ่งแสน บาทจริงไหมนะฮะตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะฮะทุกคนไปกันเลยครับไป โอเคนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็อาจจะรีวิวติดๆขัดๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อ่าพูดแล้วก็ผมไม่ได้รีวิวมาประมาณสี่เดือนแล้วผมแบบเหมือนพูดไม่เป็นนะครับก็พูดถูกบ้างผิดบ้างก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะฮะเพราะว่าสำหรับคลิปวิดีโอยาวผมไม่ได้ทำมาสี่เดือนแล้วนะครับผมก็จะเอาคลิปเก่ามาทำมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะอันไหนตกหล่นไปบ้างขาดเหลือไปบ้างหรือว่าอันไหนพูดไม่ถูก อันไหนพูดไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ขอกราบอภัยทุกคนด้วยนะครับแล้วใครที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับไม่ต้องดูนะฮะ ก็ไม่ต้องเข้ามาเม้นด่าผมนะฮะ ต่อให้คุณจะอยู่ที่ไหนผมก็รู้อยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องคอมเมนต์ด่านะกระเช้าผมไม่ต้องการนะครับโอเคนะครับเราเข้าเรื่องของเรานะฮะไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมพูดผิดนะครับผมก็จะเป็นธนบัตรแบบสิบสี่นะครับผมชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมพูดผิดนะครับผมอย่าว่ากันเลยนะครับเพราะผมไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอสี่เดือนแล้วนะครับผมโอเคนะฮะธนบัตรแบบสิบเอ็ดนะฮะ ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้านะครับผม สำหรับเริ่มประกาศออกใช้นะครับผมวันที่ ยี่สิบ นะครับ นะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel นะครับจะมารีวิวธนบัตรแบบสิบสี่นะครับผมชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนะฮะ เริ่มออกใช้นะครับผมวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะฮะปีพศสองห้าสามเจ็ดนะครับผม สำหรับขนาดของมันนะฮะขนาดของมันก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง เซนนะครับและความยาวของมันนะครับความยาวของมันก็อยู่ที่ สิบห้าจุดศูนย์ เซนนะครับผมและราคาถ้าไม่ผ่านการใช้ก็ไม่เท่าไหร่เองนะครับผมผมไม่การันตีนะครับเพราะว่าผมจะมีแต่ข้อมูลนะครับเรื่องราคาสำหรับแบงค์ร้อยบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับถ้าเกี่ยวกับธนบัตรนะครับผมจะไม่มีข้อมูลนะครับผมขออภัยจริงๆนะฮะแต่ถ้าเป็นเหรียญเก่า ก็มีข้อมูลนะครับมีทุกอย่างนะครับผมขออภัยจริงๆนะครับแต่ผมมั่นใจว่าราคาหลักแสนอย่าว่าแต่หลักแสนนะครับผม หนึ่งพัน บาทให้มันได้ก่อนนะฮะ ไปนี้ราคา หนึ่งแสน บาทไม่จริงนะครับผมอย่าไปเชื่อนะครับนอกจากจะมีคำว่าตัวตัวยงตัวอย่างจะมีความพิเศษอะไรก็แล้วแต่นะครับผมถ้าแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับที่มันมีราคาแพงมันไม่ใช่ทุกอย่างนะครับต้องมีความพิเศษอยู่ในตัวนะครับผมโอเคนะฮะ ถ้าเป็นแบงก์ร้อยแบงก์อะไรก็แล้วแต่เหรียญห้าบาทสิบบาทหนึ่งบาทสองบาทอะไรก็แล้วแต่นะครับผมถ้าเป็นธรรมดามันไม่มีราคานะครับ ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับผมแล้วผมก็ไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญนะฮะผมเป็นช่องรีวิวเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่านะฮะ ก็ไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญแต่อย่างใดนะครับซื้อนะครับผมซื้อแบบเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะฮะไม่ใช่ว่าไปซื้อแบบราคาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันผมไม่มีนะครับเหรียญของผมก็คือมีราคาหลักร้อยนะครับผมสองสามร้อยร้อยสองร้อยประมาณนั้นนะฮะราคาแพงกว่านี้ผมไม่เอานะครับเพราะมันหายากมันไม่มีจริงนะครับผม ก็ อันไหนที่ว่าผมพูดผิดพลาดไปบ้างตกหล่นไปบ้างก็ขออภัยจริงๆนะครับถ้าอยากรู้ข้อมูลลึกกว่านี้ก็ไปดูช่องอาจารย์หลายๆท่านนะฮะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของแบงค์หนึ่งร้อยบาทแบบสิบสี่นะครับผม ไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ถ้าหาก มือใหม่ขายเหรียญ channel พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีผมไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอมาประมาณสี่เดือนแล้วนะครับผมก็ไปทำอีกช่องหนึ่งนะครับผมก็เหมือนแบบ เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยนะครับผมพูดไม่ถูกบ้างผิดบ้างลืมบ้างนะฮะขอกราบอภัยไว้ด้วยนะครับผมก็เข้าใจนะครับผมบอกไปแล้วนะครับช่องผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญและก็ไม่ใช่ช่องอาจารย์และไม่ใช่ช่องเซียนหรือไม่ได้มาสอนนะครับผมผมก็รีวิวตามภาษาผมนะฮะความชอบส่วนตัวนะครับใครไม่ชอบไม่ว่ากันนะฮะเลื่อนผ่านนะครับผมไปดูช่องอื่นนะครับที่แน่ๆช่องผมไม่พูดมั่วซั่วและไม่ประกาศรับซื้อมั่วซั่วหรอกครับก็รีวิวแบบ แบบบ้านๆนะครับผม คนอื่นเขาก็รีวิวกันเยอะแยะไปนะครับถ้าไม่ชอบผมก็ไปดูช่องอื่นนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้านะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมผมจะมารีวิวเหรียญต่างประเทศแบบนี้นะครับมีราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านถึงไหมนะฮะ จะเป็นแบบไหนอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญกับนิดบันเทิงจิต Channel ด้วยนะครับผมก็จะมีอยู่ สาม สี่ Channel ห้า Channel หก Channel นะครับก็ตามภาพเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะครับผมจะได้ไปแจ้งเตือนในมือถือเพื่อนๆคนแรกหรือ ในมือถือคนดูคนแรกนะครับประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป
Like a satellite in the black sky. You surrender to the knowing that you don't know anything. If the empty space would make me go insane. Imagine floating weightless, like a satellite in the black sky.